คลองสั้นๆ จัดไปหัวหน้า <laughs> คลองส่ำใดก็ไถส่ำนั้น ไถได้หมด ม่วน เอาเลยลูกพี่ มีตอบ่ล่ะ แล่นคลองยาวไปเลย ตัว กู้มันสมัยนี้ครับ สมัยใหม่ ใส่รถ ดึงบ่ไหวดอกครับ แรงงานก็เฒ่าเบิดแล้ว คนหนุ่มบ่ค่อยมาดอกครับ คนหนุ่ม บ่ค่อยมีคนหนุ่ม พ่อลูกพ่อเมียทั้งนั้น แรงงานเดี๋ยวนี้ งานนี่มันสิงานสามเหลี่ยม เฮ็ดยากแหน่จักหน่อย ดีๆ เด้อหัวหน้าเอ้ย ไป ดึง ดึง ไปละ ดึงไป ดึงไป สิง่ายแล้วละวันนี้ ไป ตั้งคลองไหม เลย ยาวเลยบัด ครับ ลักษณะไถแล้วสิเป็นจั่งซี้ ดึงขึ้นง่ายบัดครับ ขึ้นแล้ว สบาย นี่ครับ เกษตรกรยุคใหม่ใส่แรง ใส่เครื่องจักรซอย แค่นั้นบ่ไหวครับ ดึงง่าย ง่ายกว่าเก่าก็จีได้ดึงอึดอึดอึด ปวดหลังปวดเอวเลย เอวเข็นเอวส่วนครับ สมัยก่อน สมัยนี้ใส่รถครับ เพิ่มค่าใช้จ่ายไปอีก ว่ากันไปครับ เกษตรกรชาวไร่มัน